สิบแผ่นขึ้นไปนะคะหากเกณฑ์ในข้อสี่ไม่ด้วย จากสิ่งแวดล้อมหรือจากด้านต่างๆที่นักเรียนได้กระทำนะคะกับเกียรติบัตร เข็มและเงินกองทุนการศึกษาขอเรียนเชิญด้วยค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ หนึ่ง นายธนพลพลกุลชั้นม สามทับเจ็ดค่ะ ทิตยาเพิ่มพูนสามทับหนึ่ง สาม นางสาวจิตสุดาพงมา สี่ นายชาญชัยเกื้อ อ๋อนะคะอยู่ในนี้พิมพ์มาให้เป็นสามทับแปดก็ไม่รู้ข้อมูล ห้านางสาวชุลีพรงอสนามสามทับ หลงสามทับหนึ่งค่ะ เก้านางสาววาลีนาถคามพินิจ สิบนางสาวพินทุสรพันธุโพ พระครู ของนางสาวพิมพรศรีพอ นายวีรชัยแสงนาหาย ต่อไปเป็นรายชื่อนักเรียนที่ผ่านการประเมินจากกองทุนคนดีศรีบัวขาวติยาเลพล สอง นายรณยุทธนิลโคต สังสินชัย เพนสุข ขอกราบขอบพระคุณท่านคุณครูสุดใจเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ ได้รับทุนจากยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ ไปสักการะสังเวช นีให้แก่นางสาวพัชริเพียรสบายขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ